ท่านเจ้าภาพจากทุกๆสถานที่
สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official
ขอบคุณ FC ที่ให้ความรักความเมตตากับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้าน
ก็ไปส่งลูกสาวกันโอ้ยทางกันยาก
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ส่งจะมาสำบายอีกแล้วพี่น้องเห็นก็ยังสิไข่อีกแล้วนะคะ ก็เลยนอนนอนก็เลยตื่นขึ้นมาแต่งหน้าซ่าแม่สวัสดีค่ะนั่งไหนเนี่ย
ทางพุ่น
เอาทางเดียวกัน เดี๋ยวเดินไปเล่นด้วย เป็นทรงแบบเจ็บเพราะตั้งเข้ามานี่หลายมือแล้วนะคะ มามือนี่ตันดังมาเนี่ยจังน้อยก็เลยกินยานอนไปนะคะ ว่าก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าบางบอโจขึ้นร้องเพลงนี่ได้นี่ค่ะ ใช้เวลาแต่งหน้าเร็วมาก ว่าย่านมาประทันทรงลูกสาว เอาเข้าไปหอดพุ่นแล้ว ต่อไปก่อนรายงานตัว มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ยเนาะ
มาสา
อันอย่างเร็วไม่ได้มันเป็นคือจังสิเป็นไข้นี่แหละเป็นวิงวิง
ทำไมอ่ะ อย่าเอามาแต่น้ำกันหลาย
จากผู้ใดเอามาแปดบุ
คอยเอาซ่อนแห้งแต่ละมือแห้งเนาะ
เออ
อ๋อ
ครูครับวันนี้วันศุกร์เหรอครับครู
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์สีม่วงน้ำเงิน คอเป็นไรอ่ะ
โรงเรียน
คอเป็นไรเหรอเมื่อกี้
ไหน
คอเป็นอะไรเมื่อกี้เห็นสะบัดแรงๆอ่ะคอเป็นอะไร
แรงมาก
มาแล้วนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะคะกับหนึ่งมาแรงอีกแล้ว ขยันได้ที่หนึ่งเหลือเกินนักเรียนห้องขี้ไก่ปูเนี่ย
ถ้าเป็นเหรียญทองน่าจะไม่มีที่เก็บแล้วล่ะครูค่ะ
ถ้าเป็นเหรียญทองก็เป็นโอลิมปิกไปเลย เป็นอย่างเงี้ย ศิลปินท่านหนึ่งเนาะ
ช่วงนี้สมควรเนาะเพิ่น
โอ้อากาศบ่หนาวได้บ่กะหาวซะแล้ว
วันนี้มันไม่ค่อยหนาวเดีย
มื้อนี้22 องศาบ่หนาวพี่น้อง
จะขึ้นไปข้างบนไง
ใส่ไว้เลยใส่ไว้เลย
วันนี้เขามีหางเพิงเวอร์ด้วยนะคะเหมือน อันเขาเอิ้นนกหยังเกาะ เหมือนไก่เลยนะคะ เขาเอิ้นหยังเกาะ
หางใหญ่กว่าคน
หางใหญ่กว่าคน
หนาวไงก็คน
เขาเอิ้นไก่หยังก็คือพี่บีอันหางใหญ่ๆแหม
ยังก็จ้ะ
เป็นไก่อีหยังก็อันหางที่หางมันสิเป็นนุ่นๆแหม
แต่ก็เบิ่งมากเลยแบบ
ไก่ตอกติบ่แม่น
บ่ไก่หยัง
ไก่ยุง
บ่
ไก่หยังอะคิดว่าออกพี่น้องผู้ใดคิดออกกันคอมเมนต์บอกให้เด้อ
ไก่แจ้
เออไก่แจ้ติเออไก่แจ้
ไก่แจ้
ตัวน้อยๆน่ะ
ที่ว่า แม่นตัวน้อยๆหางโปโปนั่น
ไก่แจ้
เออคือไก่แจ้ เออ ยังยิ้มยังอยู่พุ่นครูปอครูปอมานี่ว่าซั่น ยังเอิ้นครูปอครูปอมานี่
โทรศัพท์ไปไม่ได้สดมามันก็สดขึ้นมาเองนะ
มื้อนี้เขาสิลงคลิปได้ไงบ่
บอค่ะมันลงก็ได้เลย
เจ้าเสียข่อยบ่ว่าข่อยถ่ายคลิปแต่มื้อวานเท่านี้ข่อยลงมาทันได้อยู่ ว่าก็โหลดได้27%แมว เจ้กูลงมื้อใดอีดอกบัดนี้มันยังโหลดมันได้อยู่ดอก
เจ็ดมื้อลงได้คลิปหนึ่งค่ะ
ลงหัวปอดมันดอกถ้าว่าอย่างนั้นน่ะสะดอก
ปานม
มือวาย วันนี้ลำเพลินชมทุ่ง ลำเพลินชมทุ่งก็จะเป็นเสียงเหมือนไก่หน่อยนะจ๊ะ
เวลาร้องไม่มีเสียงนะคะแต่ว่าเสียงครูมาแต่ไหนไม่รู้เวลาคุณครูร้อง
กระเพงออกมาจะไปเห็นข้อพึ่งวะ
ครูคะ
ว่ายังไงลูก
เขาใส่สีเหลืองอีกแล้ว
เขาใส่สีเหลืองแล้วเขามีหาง
ทำไมเขาไม่ใส่วันจันทร์
ครูก็งงวันนี้ครูก็ใส่ม่วงน้ำเงินเหมือนกัน
อาคารสีเหลืองค่ะโรงเรียนเราสอนค่ะ
เป็นไง คอลเลกชันหมดหนาวของครู
อุ้ย
อุ้ยครูอยากได้อ่ะ อุ้ยครูอยากได้เสื้อตัวนี้อ่ะ
เหมือนดาราเลยค่ะ เหมือนนางร้ายเลยค่ะลูก
เขามีนะ
อุ้ยครูอยากได้เอาไหมครูน้ำเน่
ได้
ไซส์อะไรก็ได้ครูเอาหมด
ไม่ใส่ไซส์เดียวกันกับอุ๋งอิงไง
อุ้ย
ครูใส่ได้ไง
ใส่ได้อยู่แล้วเพราะว่าครูไซส์เดียวกันกับ
ไซส์เดียวกันกับครูอีก
ของครูแล้วค่ะ ครูจะใส่ไซส์เดียวกันกับครูแล้ว
ใส่ได้
หนูทำไมเหมือนไก่ยุงจังเลยลูกวันนี้น่ะ
ครูใส่หางได้ ค่ะ
หางก็ใส่ได้ชุดก็ใส่ได้ใส่ได้หมดนั่นแหละเพราะว่าเรามันไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว
สีแดงอุ๋งอิงครูขอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ชุดเมื่อวานน่ะครูขอแล้ว
เดี๋ยวตัดเกรดมาเดี๋ยวไม่จบ
ใช่เดี๋ยวต้องรีบ
วิชานี่สอนประมาณ89วิชา
กับผู้เดียวบนโรงเรียน
ก็สอนคนเดียวไง ทั้งโรงเรียนโดนไล่ออกหมดแล้วอยู่ไม่ได้ไง
ทำไมเหลือ2คนแล้วคะครู
อยู่ไม่ได้
แล้วบนโรงเรียนกันยังนักเรียนอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ไม่เหยียบตีน
เนี่ยติดรอแล้วนะนี่ติดรอแล้วนะนี่
ไม่เหยียบ
ขอโทษค่ะครู
ติดรอนะติดรอวิชาลืมเลยนะเดี๋ยวเถอะ
เหยียบตีนครูค่ะโอ๊ย แต่หนูไม่เคยติดรอวิชาลืมนะคะ หนูจำหยัง
โอ้
ไม่ได้เลย
คือโดดด้วงๆไปกัน
ครูปอ
อีหล่ะทำไมวันนี้หนูเหมือนไก่ยุงจังเลยลูก
หนูเป็นถอดสิ้นเขา
โอ้เหรอ
เออจบเพลง
ว้ายเขาถือกล้มหางเห็ดเพื่ออยู่บัดเนี่ย เออมันไก่ยวงเลยลูกตีปีก
แดนเซอร์
ตีปีก เออเอกเอกเอกนะลูก
ระบำไก่เลย
ระบำไก่ตอก
นางเอก MV เฮาแหม่เนาะ
หางไงกว่าคน
หางอุ้งอิงน่ะใส่พี่ปันปันได้ผู้นึง
โอ้นี่ตีนางเอก MV มาแรงอ่ะ
นางเอก MV ได้เนี่ยนางเอก MV ได้เนี่ย
มาแล้วเข้าในนี้
อันนี้เด้อันนี้เด้
เพียน
ใครจริงอะไรจริง
เพียนละ
อันนี้เพียนละ
ตะกี้เป็นน้องนี่ล่าสุดพัฒนาเป็นเพียนแล้วล่าสุด
เพียนละ
ว่า
ลีก
เอาเรามาเพียน
ลีก เอาแต่ลีกลีก
จะเห็นอย่างอีก
บาส
เออ
ควบคุมลิฟต์แหม่
บอกกับครูปอดีๆลูกอ้อนอ้อนไว้ลูกอ้อนไว้
คนกดไม่ดิ คนกดให้ดู
อุ้งอิงถึงกับอ้อนวอน ครูปอ
ชีวิตนี่คือขึ้นอยู่กับผู้นี้เลยเด้
อีหยังก็ลูก
โอ้ยอย่าลืมเอาหนูลงเด้ออุ้งอิงว่า
กูยังไม่เอาหนูลงเด้อ
ค่อยๆนะคะเออบอกดีๆลูกอ้อนไว้อ้อนไว้
จบอันพูดสิบจังลงเด้อ
ไปแล้
หนูก็เห็นแม่โจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
อ้อนไว้ลูกบอกน้ำเราดีๆลูก เราสิกลั่นแกล้งเขาเด้
พ่อโจเลยถามหนูว่า
เราไม่ได้สนนะลูกหัวหน้าบ่ลูกหัวหน้าไม่ยี่ปัว
หล้าร้องลำเป็นบ่
เรากลั่นแกล้งเป็นอาชีพ
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
ทำหน้าที่แทนครูเอนะคะ
ทำหน้าที่แทนครูเอนะค
บ่เก่งปานใดดอก
หางานนะคะ
ะ
แต่หนูก็สู้
ต้องมาทำนะคะ
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
แม่เอาขึ้นไปแบบโดดดงๆเลยเด้อ
เปล่าไปแน่นี่
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปซ้อมอยู่หลังเวที
สวยเนาะชุดนี้
หนูบ่แพ้
ว่ามันอัลตราเนาะ
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน เทสเสียงบนเวที จากนั้น
มึงอิงหวาดเสียวยิ้ม
จนมาฮอดมื้อนี้
ยิ้มแห้งๆอีกแล้ว
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน
<laughs>
เป็นอย่างเสียงหัวมีเลสแนเห็นบ่
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
เสียงหัวเห็นไอ้หวาดเสียวแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
เออคุณมันเป็นรีบเดี๋ยวสิมาขึ้นลง
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
ค่อยๆเอาขึ้นนะ อ้อนไว้ลูกอ้อนไว้อ้อนไว้ บอกน้ำแล้วดีๆลูก
ขอบคุณหลายหลายจ้า
เสียงหัวเราะ
สู้ๆลูกสู้ๆ
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง
หางเถือกล้มแห่งจะคือไก่ตีบ่เนี่ย
รางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ประกาศดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เปิดนางเอกน้อย1 วัน 2,400,000 วิว
ร้องเพลงยังไงแห้งๆอยู่
เสียงปรบมือเพื่อต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หวาดเสียวครูปอกับหวาดเสียวเพลงก็ต้องร้องพี่น้อง หวาดเสียวเสียวแกงกับหวาดเสียวร้องเพลงก็ต้องร้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้ว เอาดีๆนะครูงวกหน้างวกหลังอยู่ <laughs> คนเดือดๆกับมีแนวยันอยู่ตัวละ มันกะ ของเรามันก็นิ่มอยู่แล้วนะคะไฮดรอลิกของเรา แต่ว่าเวลาจอดเวลาลงก็เป็นเรื่องปกติก็จะมีความสั่นๆบ้าง นี่ ไปแล้ว เอ๊ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้านหน้าเวทีเป็นวันแรกนะคะ เอาละค่ะพี่น้องส่งอีหลาขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดค่ะฝากๆด้วยพี่น้องเด้อเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ไปแต่งหน้าต่อให้มันแล้วกันแล้วก็จะไปทำผมเจอกันลำเพลินชมทุ่งค่ะ